จีนเตือนทั่วโลกให้เตรียมตัวรับมือกับโคโรนาไวรัส ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จีนออกเตือนทั่วโลกให้เตรียมรับมือกับไวรัสโคโรนา สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่จากค้างคาว ที่มีความเสี่ยงสูงที่จะแพร่ระบาดสู่มนุษย์ได้ ดอกเตอร์ฉีเจิ้งลี่ ผู้อำนวยการศูนย์โรคติดต่อเชื้ออุบัติใหม่ สถาบันไวรัสวิทยาเมืองอู่ฮั่น ประเทศจีน ระบุว่าพบไวรัสโคโรนา ยี่สิบ สายพันธุ์ใหม่จากค้างคาวกว่า ยี่สิบ สายพันธุ์ โดยไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้สามารถติดต่อจากคนสู่คนได้ง่าย และอาจรุนแรงกว่าโควิด สิบเก้า องค์กรอนามัยโลกยังอยู่ระหว่างการติดตามสถานการณ์ไวรัสโคโรนา ยี่สิบ โดยระบุว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่เหล่านี้เป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพของมนุษย์โลก และยังจำเป็นต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด หากไวรัสโคโรนา ยี่สิบ ระบาดสู่คนอีกครั้ง อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมทั่วโลก โดยอาจทำให้เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ ส่งผลให้เกิดการสูญเสียชีวิต และทรัพย์สินจำนวนมาก นอกจากนี้ยังอาจส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและการค้าระหว่างประเทศที่กำลังฟื้นฟูขึ้นมา อย่างเช่นในปัจจุบันอีกด้วย องค์กรอนามัยโลกแนะนำให้ประชาชนปฏิบัติตามแนวทางการป้องกันโรคระบาดทั่วไปดังนี้ ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำสะอาด หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดผู้ที่มีอาการป่วย สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในที่ชุมชน ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า และโรคอื่นๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขให้รัฐบาลทั่วโลกเร่งทำการป้องกันจากการระบาดของไวรัสโคโรนา ยี่สิบ โดยอาจรวมถึงการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุข และสื่อสารข่าวสารข้อมูลให้กับประชาชนทราบอย่างถูกต้อง ทั้งนี้ไวรัสโคโรนา ยี่สิบ ยังคงเป็นภัยคุกคามต่อไปต่อสุขภาพของมนุษย์โลก และยังจำเป็นต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เพื่อเตรียมตัวรับมือการระบาดที่เกิดขึ้นในอนาคต ขอขอบคุณแหล่งที่มา ดอกเตอร์ฉีเจิ้งลี่ ผู้อำนวยการศูนย์โรคติดต่อเชื้ออุบัติใหม่สถาบันไวรัสวิทยาเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน องค์กรอนามัยโลก สื่อมวลชนไทย ไทยรัฐออนไลน์ สยามรัฐ ผู้จัดการออนไลน์ ไบรท์ทีวี